สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พวกเราจะชวนนักสำรวจตัวน้อยๆ
สวัสดีค่ะทุกคน
อย่างพวกเรา มาทำภารกิจสนุกสนุกกันค่ะ เคยสังเกตกันไหมคะ ว่าหลังโรงเรียนของเรามีจุดที่น้ำล้างจานไหลออกมา แล้วน้ำตรงนั้นมันเป็นสีดำ ทำไมมันถึงไม่ใสเหมือนน้ำปกติที่เราเห็นในแก้วน้ำล่ะคะ แล้วเพื่อนๆ คิดว่าน้ำแบบนี้จะมีตัวอะไรอาศัยอยู่หรือเปล่า
ภารกิจของเราวันนี้คือ ไปสำรวจแหล่งน้ำรอบๆโรงเรียนค่ะ ไม่ใช่แค่ที่น้ำล้างจานนะ เราจะไปดูน้ำในบ่อน้ำที่สนามหรือที่อื่นๆที่เพื่อนๆอยากสำรวจกัน แล้วเราจะดูว่าน้ำพวกนี้เป็นน้ำที่ดี น้ำพอใช้หรือน้ำเสียกันแน่นะ
พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเตรียมตัวกันเลยค่ะ เราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวจิ๋วที่ช่วยกันดูแลโรงเรียนของเรา
เพื่อนๆ คะ ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มกิจกรรมสำคัญกันแล้วนะ ขั้นแรกเลยเราต้องช่วยกันตั้งคำถามก่อน ว่าเราจะเลือกสำรวจแหล่งน้ำที่ไหนในโรงเรียนของเราบ้าง เช่น น้ำล้างจานหลังโรงเรียน บ่อน้ำ หรือแอ่งน้ำขังบริเวณสนามหญ้า จากนั้นแต่ละกลุ่มต้องช่วยกันวางแผนว่าใครจะทำหน้าที่อะไร จะไปเก็บตัวอย่างน้ำอย่างไร และต้องระมัดระวังความปลอดภัยด้วยนะ อย่าลืมดูแลตัวเองและไม่ทำให้แหล่งน้ำสกปรกไปมากกว่านี้ด้วยนะคะ
ตอนที่เราลงพื้นที่เก็บตัวอย่างน้ำ ให้ใช้หลอดดูดน้ำจากแหล่งน้ำที่เลือกไว้ แล้วนำมาใส่แก้วพลาสติก พร้อมติดป้ายชื่อ ชัดเจนว่าเป็นน้ำจากแหล่งไหน เมื่อเสร็จแล้วเราจะนำตัวอย่างน้ำทั้งหมดกลับมาที่ห้องปฏิบัติการ เพื่อเริ่มทดลองกันค่ะ
พอเราได้ตัวอย่างน้ำมาแล้ว ขั้นแรกคือสังเกตลักษณะของน้ำภายนอก เช่น น้ำใสมากไหม มีเศษอะไรลอยอยู่บนน้ำหรือเปล่า แล้วจดข้อมูลทั้งหมดไว้ในสมุดกิจกรรมของเราค่ะ
จากนั้นเราจะทำการวัดค่าความเป็นกรดด่างของน้ำแต่ละตัวอย่าง ให้เพื่อนๆวางตัวอย่างน้ำบนแผ่นพลาสติกใส ระบุชื่อแหล่งน้ำ แล้วใช้กระดาษวัดค่า พี เอช จุ่มลงไปในน้ำ จากนั้นเปรียบเทียบสีที่ได้กับแผ่นชาร์ตค่า พี เอช และจดสมุดบันทึกค่ะ
หลังจากจดค่า พี เอช เสร็จ เราจะนำตัวอย่างน้ำมาวางบนแผ่นสไลด์ ระบุชื่อแหล่งน้ำให้ชัดเจน แล้วใช้ Smart Lens ซึ่งเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบพกพาส่องดูสิ่งมีชีวิตในน้ำ เพื่อนๆจะสามารถมองเห็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆในน้ำได้แบบชัดแจ๋วเลยค่ะ ระหว่างรอดูก็จดบันทึกสิ่งมีชีวิตที่เราพบว่ามีลักษณะอย่างไรด้วยนะคะ
ต่อไปเราจะเปรียบเทียบสิ่งมีชีวิตจากแหล่งน้ำต่างๆ โดยใช้คู่มือการตรวจวัดคุณภาพน้ำอย่างง่าย จากมูลนิธิโลกสีเขียว เพื่อจำแนกประเภทสิ่งมีชีวิต และวิเคราะห์ว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดอยู่ในแหล่งน้ำคุณภาพดี หรือคุณภาพเสีย
สุดท้ายเมื่อเราได้ข้อมูลครบแล้วให้แต่ละกลุ่มช่วยกันสรุปผลว่าแหล่งน้ำของเรามีคุณภาพน้ำเป็นอย่างไร และคิดวิธีอนุรักษ์น้ำในโรงเรียนของเรา เช่น ทำอย่างไรให้น้ำล้างจานไม่เป็นสีดำอีก แล้วนำเสนอให้เพื่อนๆในห้องฟังด้วยนะคะ
จากคำถามตอนต้นสงสัยว่าทำไมน้ำล้างจานหลังโรงเรียนถึงเป็นสีดำ สาเหตุก็เพราะว่าเวลาที่เราล้างจานมีทั้งคราบอาหาร น้ำมัน และเศษสิ่งสกปรกต่างๆ ไหลลงไปในน้ำ ถ้าเราปล่อยน้ำพวกนี้โดยไม่กรองหรือบำบัด มันจะกลายเป็นน้ำเสีย และเป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์และสิ่งสกปรกที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วเราจะช่วยกันทำให้น้ำล้างจานไม่เป็นสีดำได้ยังไงล่ะ
อย่างแรกเลย เราสามารถเริ่มจากการแยกเศษอาหารออกก่อนล้างจาน เช่น ใช้กระชอนหรือถุงกรองเศษอาหารหลังจากนั้นน้ำล้างจานที่เหลือก็จะสกปรกน้อยลงค่ะ
นอกจากนี้เราควรหลีกเลี่ยงการเทน้ำมันหรือของเสียที่เป็นไขมันลงในท่อน้ำ เพราะไขมันพวกนี้จะสะสมในระบบระบายน้ำและทำให้น้ำเน่าเสียได้ค่ะ
และที่สำคัญที่สุด ถ้าเราสามารถทำถังดักไขมันหรือหาวิธีกรองน้ำก่อนปล่อยลงไปในแหล่งน้ำหลังโรงเรียน ก็จะช่วยให้น้ำสะอาดขึ้นได้มากเลยค่ะ
สุดท้ายนี้เราทุกคนต้องช่วยกันรักษาแหล่งน้ำในโรงเรียน เริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างการไม่ทิ้งขยะลงในน้ำ เก็บขยะที่ลอยในน้ำ และปลูกต้นไม้รอบๆแหล่งน้ำ เพื่อช่วยกรองมลพิษ เพียงเท่านี้แหล่งน้ำของเราก็จะสะอาดขึ้นและน่าอยู่มากขึ้นค่ะ ถ้าพวกเราช่วยกัน แหล่งน้ำในโรงเรียนก็จะไม่เป็นแหล่งน้ำเสียอีกต่อไป และเราจะได้มีแหล่งน้ำที่สะอาดไว้ใช้กันตลอดไปค่ะ
และเราจะได้มีแหล่งน้ำสะอาดไว้ใช้กันตลอดไปค่ะ